oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูนี่
แม่ชิมหน่อยสิแม่
เขาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
อันนี้กุ้งล้วนนะกุ้งล้วน
อันนี้กุ้งล้วน
อุ้ยแล้วก็บอกว่ากุ้งตัวใหญ่มาก
รสมาก
น้ำจิ้มต้องแบบ
น้ำจิ้มมีสองแบบมีฟรีซีฟู้ดกับแบบน้ำจิ้มเขาเรียกว่าไง
น้ำเปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานน้ำจิ้ม
อร่อยเนาะ
รสมาแม่
เธอกุ้งใหญ่อ่ะ
มันกุ้งใหญ่งั้นนะอยากจะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เราเห็นเวลาที่เราไปห้างไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ
ใช่
เต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูต้นตำรับเนี่ยมาจากชลบุรีค่ะธุรกิจนี้เกิดขึ้นเพราะโควิด โควิดสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องปรับตัว
ใช่
ปรากฏสู้ต่อจนสามารถทำให้มีสาขาทั่วกรุงเทพมหานครขอต้อนรับคุณก้าวกับคุณบาสจากโคตรเกี๊ยวสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก้าวกับบาสที่เป็นเจ้าของโคตรเกี๊ยวทั้งสองคนมาจากจังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไร
ก่อนหน้านี้หนูเนี่ยจบมาเป็นเภสัช
ค่ะ
เภสัช
แล้วมาทำเกี๊ยวได้ยังไงนะเป็นเภสัชมาก่อนเนาะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูทำงานเภสัชเนี่ยค่ะอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะอยู่10 ปีทำงานเกี่ยวกับการวิจัยยาในมนุษย์
ฮะ
อยู่ในห้องแลบทำวิจัยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะวิจัยยาในมนุษย์คือยาก่อนที่จะออกมาให้คนใช้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบโรคโควิดอย่างเงี้ยค่ะโมนูพิลาเวียฟาวิพิลาเวีย
ต้องเป็นคนแบบว่าวิจัยก่อน
ใช่ต้องเอาไปทดลองในคนป่วยหรือว่าคนจำนวนมากก่อน เราก็จะเป็นคนเอายาตัวเนี้ยจากบริษัทเนี่ยค่ะไปให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลแพทย์ใช้กับทดลองกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่ยาที่จะออกสู่ตลาดไปขายได้
เพื่อเป็นเก็บการเก็บสถิติ
ใช่ค่ะว่าปลอดภัยไหมมีผลที่จะทำให้การรักษาดีไหมอย่างเงี้ยค่ะเป็นหน้าที่ของเรา
ทำแบบนั้นมา10 ปี
เป็น10 ปีใช่ค่ะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างประเทศอยู่ในประเทศอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มีลูกไหมเนี่ย
ตอนนี้มีค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่น่าจะมีเลย
ไม่มี
เพราะชีวิตน่าจะอยู่กับวิจัยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในห้องแลบตลอดเวลานะคุณพี่เนาะ
ส่วนคุณทำอะไรคุณบาส
ผมทำธุรกิจครับ
เกี่ยวกับ
ร้านอาหารภัตตาคารอะไร
ชื่อร้าน
ร้านซอกแซกสมัยก่อนครับ
ซอกแซก
เป็นร้านอาหารทะเลที่
ที่ไหนคะที่ไหนซอกแซก
ชลบุรีครับ
อ๋อชลบุรีซอกแซก
ซอกแซกที่มันอยู่ในซอก
ซอกแซกซีฟู้ด
ซอกแซกซีฟู้ด
ครับ
ที่เป็นบุฟเฟ่ต์แบบ
มีบุฟเฟ่ด้วยครับ
เออใช่
เธอเคยไปเหรอ
ชาวชลบุรีเคยมีคนบอกว่าซอกแซกอร่อยน้ำจิ้มมันจะอร่อย
คือเมื่อก่อนก็ทำธุรกิจอาหารทะเลร้านอาหารอะไรแบบนี้
จะได้เจอแฟนบ้างไหมช่วงนั้น
ก็เจอแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเดินทางบ่อยเดินทางกรุงเทพบ้างต่างจังหวัดบ้าง
ต่างประเทศบ้าง
ค่ะ
ก็ทำเภสัชแต่เนาะ
แล้ววันหนึ่งอะไรทำไมถึงเลิกอาชีพเภสัชกร
ใช่ไหมคะเพราะว่าแต่งงานค่ะแต่งงานแล้วก็ ตอนแรกยังทำอยู่ในบริษัทยาแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเราควรจะมาใช้ชีวิตอยู่
ค่ะ
คู่กัน
ที่คู่กันใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วไปอยู่ที่ชลบุรี
อืม อ๋อ
ก็ไปเปิดคาเฟ่
ใช่ค่ะหนูว่าเขาจะทำเป็นร้านซีฟู้ดใช่ไหมคะแต่หนูเนี่ยทำเบเกอรี่
อืม
ก็คือเรียนจาก YouTube เนี่ยค่ะก็คือทำขนมแล้วก็เพื่อนบอกอร่อยอร่อยแล้วเราก็เลยทำคาเฟ่เลยเปิดคาเฟ่มีเบเกอรี่มี เครื่องดื่มแล้วก็มีอาหาร
อืม
ก็กิจการดีเลยค่ะเพราะว่าช่วงนั้น คาเฟ่เนี่ยกำลังบูมเลย
ค่ะ
ใช่คาเฟ่ช่วงนี้แบบคาเฟ่ที่ไหนก็เต็มคนช่วงถ่ายรูปใหม่ๆอะเนาะ
อืม
ใช่
ใช่
ถ่ายรูปแล้ว
ค่ะใช่
ช่วงนั้นบูม
ก็แชร์ลง
ใช่
ใช่ไหม
โซเชียลเนาะตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ใช
เนาะ
่
ถ้ามีมุมถ่ายรูปหรือว่าแต่งร้านสวยๆนี่คือตอนนั้นคนเยอะมาก
คนมา
ค่ะ
ธุรกิจร้านของคุณก็กำลังจะไปได้ดีร้านนี้ก็กำลังจะไปได้ดี
จริงๆธุรกิจผมทำก่อนทำมา10ประมาณ15 ปี
ค่ะ อ๋อทำมาก่อนนาน
ค่ะ
ครับใช่
แล้ว
อืม
ปรากฏทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีแหละโควิดมาทีเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ร้านอะอย่างร้านคาเฟ่เป็นไงพอโควิดมา
พอโควิดมามันจะเริ่มจากการที่ ลดจำนวนคนนั่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าห้ามนั่งเลยแล้วคือ
ค่ะ
ล็อกดาวน์
ส่ง ล็อกดาวน์ส่ง
อืม
Delivery ได้อย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ หลังๆมาก็บางที Delivery ก็ไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยอดจะตกลงยังคือจาก 100% เหลือ 10%
อ๋อ
โอ้ตกเยอะเลยนะ
ยอดตกเยอะยอดตกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ และร้านอย่างซอกแซกพอโควิดแล้วเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรียกว่าแรกๆก็เหมือนกันครับแต่หลังๆก็พับไปเลย
พับไปเลย
อืม
ต้องหยุด
พับไปเลย
เจอโควิดอะเนาะ
เลย
ครับ
คุณจะเชื่อไหมณตอนนั้นลองคิดถึงอยู่ที่บ้านไง
อืม
อะไรคือจุดว่าเฮ้ย เราจะต้องมาขายเกี๊ยว
เออจริงนะอันนี้อยากรู้นะกับของขายตั้งแยะมันมาขายเกี๊ยวล่ะ
อืม
เอาเป็นว่าทำไมถึงขายของแบบนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าถ้าเรานั่งอยู่กับร้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ รอลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องไปหาลูกค้าในการ
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาลูกค้าก็คือเราต้องหาของอะไรที่จะตรงใจลูกค้าแล้วก็ไป นำเสนอให้ลูกค้า
ค่ะ
แล้วประกอบกับหนูเนี่ยเป็นคนชอบกินพวกบะหมี่เกี๊ยวแห้งกับน้ำจิ้ม
อ่าค่ะ
ค่ะอย่างในกรุงเทพหรือชลบุรีเองก็มีนะคะพวกเกี๊ยวพวกเนี้ยแต่ว่ารสชาติหรือว่า
ค่ะ
มันไม่อร่อย
น้ำจิ้มมันไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
มันเหมือนกันหมดจริงๆนะแต่ไส้กับน้ำจิ้มอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะพี่มด
มันต่างกันเขาบอกแม้กระทั่งแผ่นเกี๊ยวก็เกี่ยว
ใช่
ถูกต้องค่ะ
เกี่ยวครับ
อืม
มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ถามว่ามันมีมากมายนะแต่มันไม่อร่อยเหมือนกัน
อ่าถูก
อืม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อย่างแผ่นเกี๊ยวอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องแบบว่าสั่งโรงงานทำ
ทำพิเศษเลยเหรอคะ
เพื่อว่า
สั่งพิเศษเลย
สั่งพิเศษเพราะว่าจะมีความบาง เหนียว
เนี่ย
แล้วก็มีความหอมด้วยนะคะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเวลาลวกออกมามันจะได้เห็นหมูชัดเห็น
มันจะหอมกว่า
ใช
นี่ไง
อะไรอย่างนี้ไง
่
อ๋อต้องเน้นบางด้วย
ค่ะ ใช่บางแต่ต้องเหนียวนะคะไม่ใช่บางแล้วก็ห่อไปแล้วขาดต้มไปแล้วขาดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็วัตถุดิบด้วยก็เหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นกุ้งต้องสดทุกวันทำใหม่สดทุกวัน
ไปเรียนทำมาจากไหน เราทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆเรามีความรู้เรื่องอาหารกันอยู่แล้วครับ
เรามีครัว ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเปิดร้านอาหารมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะพี่ก็เลยจะมีความรู้เรื่องอาหารอยู่แล้วถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ใช่
ครับ
อืม
และสูตรเนี่ยสูตรนี้คือช่วยกันคิดเลย
ช่วยกันคิดเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่า ที่เราทานเนี่ยมันไม่ถูกใจ
มันไม่ได้อร่อยเหมือนที่เราทำ
<laughs>
พูดง่ายๆเถอะ
เราก็ดีไซน์ขึ้นมาว่ารสชาติแบบไหนที่เรากินแล้วถูกใจ
ค่ะ
กินเกี๊ยวอย่างเดียวก็ถูกใจแล้วน้ำจิ้มล่ะ
ทำยังไงมันอร่อย
ทำยังไงให้อร่อย ตอนแรกเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มดำเปรี้ยวหวานก่อนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแบบมันทั่ว ๆ ไปที่แบบว่า
ที่ไหนก็มี
ที่ไหนก็มีแต่เรารสชาติจะแตกต่าง แต่ทีเนี้ยเราก็มาคิดกันว่า ถ้าเปรี้ยวหวานอย่างเดียวเนี่ย มันจะขาดความแซ่บ
เออมันต้องแซ่บนะเดี๋ยวนี้คนชอบกิ่นอะไรแซ่บๆ
ใช ใช่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็จะมีความพิเศษอีก
ยังไงคะ
มันจะไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทานกับอาหารทะเล
เพราะปกติถ้าเกิดพูดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่กินกับอาหารทะเล
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณดูน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่ใช่เนี่ย
ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ชิมซิ
จะดู
เป็นซีฟู้ดที่เหมาะกับเกี๊ยวอะค่ะใช่ใช่
นี่ เกี๊ยว ตำ
อ๋อเป็น
ใช่
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับเกี๊ยวโดย
บอกเกี๊ยว
โดยเฉพาะค่ะ
เฉพาะ
ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้เลย
ใช
จุดเริ่มต้นที่ขายมาตอนแรกเขาก็เริ่มไปขายหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ
่
ช่วงล็อกดาวน์ไงคะ ช่วงล็อกดาวน์จะไม่มีที่ไหนเปิดร้านได้เลยแต่ว่าตาม
ยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ต
ยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ไปหาพื้นที่ไปเช่าพื้นที่
อืม
แล้วก็เอาเกี๊ยวพวกเนี้ยค่ะ ไปขาย
ช่วงที่ล็อกดาวน์นะก็ขายตรงนี้ feedback เป็นยังไง
ใช่ค่ะ เพราะเขาจะขายแบบ take ดีมาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนั้นคนอยู่บ้านคนหาของกินเนาะ
ใช่ค่ะ เราขายแบบ take away ได้แล้วก็
ครับ อันนี้หมูกุ้งหรือเปล่าอันนั้นอันนี้
take away เราแพ็กเกจเรา มันก็จะเหมาะกับการที่ซื้อแล้วกลับบ้านไปทานที่บ้าน
กุ้งล้วน
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บเริ่มขายดีเริ่มมีทุนทรัพย์แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาเริ่มทำไงรู้ไหมฮะออกบูธ
ค่ะ
ออกบูธไปเรื่อยๆ
แต่จริงๆน้ำจิ้มผสมกันอร่อย
จำได้ว่าช่วงแรกที่ออกบูธไปที่ตึก Empire Tower
ใช่ค่ะ
สาวออฟฟิศเยอะ
เยอะ
ก่อนที่จะล็อกดาวน์เนี่ยถูกต้องไหม
อืม
ค่ะ ผลตอบรับก็ดี
เป็นยังไงบ้าง
คือเราไม่แน่ใจเลยว่าแบบว่าคนจะถูกใจของเราไหม เราเตรียมไปวันแรก 200 กล่องหมด
เป็นไงฮะ
หมดภายใน
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเลยค่ะ
ภายในกี่ชั่วโมง
<laughs> ภายในกับเขาจะพักกันเที่ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เที่ยงบ่ายบ่ายครึ่งหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ใช่ขนของกลับบ้าน
ก็ไปแบบชั่วโมงกว่า
โอ้
พวกเราเป็นคนออฟฟิศกันเราก็ซื้อเนาะเห็นอย่างนี้เราก็ซื้อเนาะ
เนาะ ใช่ดูน่ากิน
ให้มาขายใต้ตึกแกรมมี่จะว่าหมดเร็วกว่าอีก
นี่ก็จริง
เออจริงจริง
จริง
<laughs> จริง
ปรากฏว่ายิ่งช่วงโควิดเนี่ยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะถือขึ้นไปปุ๊บฉันก็เชื่อ
อืม
กินง่ายๆเนี่ยเป็นกล่องๆเงี้ยกินง่ายๆ
เนี่ยแบบนี้ ใส่กล่องแบบนี้
ใช่
อย่างเงี้ยถูกไหมล่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
จริงกินง่ายๆค่ะ
ใช่ป่ะ ต่อให้พวกเราเป็นมนุษย์ออฟฟิศเราก็ซื้อกิน ใช่ป่ะมันง่ายตอนนั้นขายกล่องละกี่บาท
ใช่ค่ะ ตอนนั้นขายก็ตอนนั้นจะมีเกี๊ยวหมูอย่างเดียวค่ะ เกี๊ยวหมูทรงเครื่องไส้กุ้งขาย 120 บาท
กี่บาท 120 บาทยังไงก็ซื้อ
ค่ะ
มี9 ชิ้น
อืม
ค่ะ
ยังไงเพราะมันอิ่มเลยอ่ะ
9 ชิ้น120บาทถูกนะ
ปรากฏว่ายิ่งช่วงโควิดเริ่มคลายล็อกเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ ยิ่งดีขึ้นไปอีก เพราะว่า
อืม
เริ่มมีคนรู้จักเราแล้ว แล้วทีนี้เราก็ไปออกบูธตามห้างต่างๆ ผลตอบรับก็คือแบบเกินคาดมากค่ะ
อืม
เกินคาดแบบว่าเรามีกำลังใจทำงานเลย
จนในที่สุดเขาขายไปในกรุงเทพเนี่ยไปออกบูธต่างๆไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็เริ่มมีเงินกี่เดือนคืนทุน
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ พวกนี้ค่ะทุนไม่ได้เยอะเลย
ไม่ได้เยอะ
เพราะเราเริ่มจากการทำของเราเอง
ออเดอร์เพิ่มขึ้นนะฮะจนผลิตแบบทุกวันนี้เอาหมูอย่างเดียวนะ
ค่ะ
หมูอย่างเดียวนะ วันหนึ่งใช้หมูกี่กิโล
1 ตันค่ะ
1,000 กิโล
เท่ากับเป็นโรงงานแล้วนะเนี่ยเป็นโรงงานเลยนะ
นี่ไงนี่ไง
เป็นโรงงาน
เป็นโรงงานแล้วมดดำดูสิ
คือหนูพยายามจะเรียกว่า เป็นครัวกลาง
ครัวกลาง
ทำไปทำมามันก็ขยายเป็นโรงงาน
กุ้งใช้เท่าไหร่
กุ้งก็ประมาณแบบเริ่มก็ประมาณ ครึ่งตัน
ครึ่งตัน
500 กิโล
เดี๋ยวกลับมาครับสักพักนึงฮะ
โอ้โหขายดีเวอร์
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้